ข่าวดีสำหรับผู้ใช้งาน LINE นะครับ ตอนนี้สามารถใช้งาน LINE บัญชีเดียวกันได้บนอุปกรณ์ทั้งหมดสูงสุด 4 เครื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรือ PC ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเนี่ยง่ายนิดเดียวไปดูกันเลยครับ ที่เครื่องหลักอัปเดต LINE ให้เป็นเวอร์ชัน 15.3 ขึ้นไป จากนั้นเปิดแอป LINE เลือกที่หน้าหลัก เลือกการตั้งค่า เลือกบัญชี เลือกเปิด อนุญาตให้เข้าสู่ระบบ ที่เครื่องเสริมติดตั้ง LINE เวอร์ชัน 15.3 ขึ้นไป เข้าไปที่แอป LINE เลือกเข้าสู่ระบบ เลือกอุปกรณ์เสริม กดตกลง จากนั้นจะปรากฏ QR code ขึ้นมา นำเครื่องหลักสแกน QR code ที่แสดงบนเครื่องเสริม กดเข้าสู่ระบบ กรอกรหัสที่แสดงบนเครื่องเสริม และกดยืนยันได้เลยครับ จากนั้นเครื่องเสริมจะทำการซิงค์ข้อมูล และสามารถใช้งาน LINE ได้เหมือนเครื่องหลักเลยครับ แต่สิ่งที่เครื่องเสริมทำไม่ได้เหมือนเครื่องหลักนะครับ นั่นก็คือไม่สามารถจัดการข้อมูลบัญชี เช่น หมายเลขโทรศัพท์ อีเมล รหัสผ่านได้นะครับ ไม่สามารถโอนย้ายบัญชี LINE ไม่สามารถสำรองข้อมูลประวัติการแชท ไม่สามารถซื้อไอเทม เช่น สติกเกอร์ อีโมจิได้นะครับ และไม่สามารถตั้งค่าการเข้ารหัสข้อความได้นะครับ ง่ายๆแค่นี้ก็สามารถใช้งาน LINE บัญชีเดียวบนอุปกรณ์ทั้งหมด 4 เครื่องได้แล้วนะครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับ